มะม่วงครับ
วันนี้นะคะเราจะมากินมะม่วง อ่อนแซ่บๆนะคะ น้องลีโอมาลองชิมสิ น้องลีโออยากกินนะคะ น้ำจิ้ม
อุ้ยน้ำจิ้มน่ากินอ่ะ
น่ากินไหม ส้มไหม
อร่อย
อร่อยเนาะ
แต่ไม่รู้สึกเผ็ดอ่ะ
แม่ใส่พริกน้อยเดียว
แต่พริกทำไมไม่เยอะ
เข้ากล้องครับ
อร่อยแน่อะ
อร่อยไหม
อร่อย
<laughs>
แม่ไอ้ตรงเท้าหนูเนี่ย แม่ นี่เอาอะไรมาแต่งตรงเท้าหนูเนี่ย หนูกินเปลือกมันเลยนะ
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ด
หนูอยากกินเผ็ดเผ็ดยิ่งอร่อย
จริงเหรอ
ค่ะ
ขยับเข้ามานี่
เออ อร่อย อุญญาเฮียง อร่อยแบบเนี้ย
บ๊ายบาย